එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්ථියං විහරති ජේතවනේ. අනාථ පිණ්ඩිකස්ස ආරාමේ අතඛෝ අඤ්ඤතරා දේවතා. අභික්කන්තාය රත්තියා අභික්කන්ත වන්නා කේවල කප්පං ජේතවනං ඕභාසෙත්වා. යේන භගවා තේනුපසංකමි උපසංකමිත්වා භගවන්තං අභිවාදිත්වා ඒකමන්තං අට්ඨාසී. ඒකමන්තං ඨිතා ඛෝසා දේවතා භගවන්තං ගාථාය අජ්ජභාසී.
เป็นไงบ้างท่านเอ
ครับ
พอมาเห็นสำนักแล้วเป็นอย่างไร
ก็ปกติครับอาจารย์เหมือนเดิมครับอาจารย์
เหมือนเดิมแล้วนะ อ๋อ แล้วพอไปเห็นสามแยกยังเหมือนเดิมไหม
อ๋อไม่ครับรู้ครับอาจารย์
รู้เลยใช่ไหม
รู้เลยครับทันทีเลยครับ
เอาก็ปกติแล้วนี่
แต่ว่าวันเนี้ยผมไปเรียนรู้ในเรื่องส่วนของกุศลกับอกุศลนะอาจารย์
ยังไงนะ กุศลกับอกุศล
ตอนวันเนี้ยผมในขณะที่ผมเดินไปอะอาจารย์ผมก็ระลึกถึงตอนที่ผมอะไปเห็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ระลึกถึงคำอะที่ผมพูดออกไป แล้วผมอะก็เกิดปีติ เกิดปีติ ขนลุกผมเดินบิณฑบาตนี่ผมน้ำตาไหลเลยนะอาจารย์ แล้วก็นิวรณ์ห้าเนี่ยดับ เพราะว่ามันไม่มี ส่วนที่เป็นอกุศลอยู่ในนั้นเลยอาจารย์ แล้วก็ในขณะที่ผมระลึกเรื่องนี้แล้วผมก็ไประลึกเรื่องที่สองต่อคือเรื่องช้างนาราคีรีอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ระลึกถึงตรงนี้เป็นส่วนของกุศล
เออ
จนกระทั่งผมเดินไปเนี่ยปีติมันคลายอาจารย์คลายค่อยๆคลายลงคลายลงคลายลงขนผมที่มันลุกชันไปทั่วเนี่ยมันก็ค่อยๆคลายพอปิติคลายปุ๊บผมก็เข้าสู่สภาวะปกติ แล้วก็ผมก็เดินไปอาจารย์
อ๋อ อืม
เดินไปเสร็จปุ๊บวันเนี้ยผมไปเจอไอ้หมาตัวดำ ไอ้บ้านหลังนั้นที่มันจะกัดอาจารย์น่ะมันจะมีหมาตัวสีน้ำตาลกับตัวดำใช่ไหมครับ
อ่า
ไอ้ตัวดำวันนี้มันยืนจังก้ามาทางผม
<laughs>
ผมก็หันไปด้านข้างผมก็หยิบไม้ขึ้นมาโยมมาเห็นโยมก็เลยเดินออกมาแล้วก็ไล่มัน
อ๋อ
ปรากฏว่ามันก็เข้าไป
อืม
แล้วคราวนี้ผมก็เดินกลับ ผมก็ ระลึกถึงเรื่องสุนัขเรื่องอะไรพวกนี้อาจารย์แล้วผมเกิดโทสะ
อ๋อ
อันนี้เป็นส่วนของอกุศลมันเกิดโทสะพอมันจิตมันเกิดโทสะปุ๊บมันกำลังจะ
อืม อืม
ปรุงอาจารย์ผมจำคำพูดอาจารย์ได้
<laughs>
ผมปล่อยเลย
อ่า
ผมปล่อยเลยอาจารย์ผมไม่สนใจเลย
อ่าอ่า
แต่ต่างจากกุศลนะอาจารย์
อ่า
กุศลผมไม่กลัวแต่ไอเนี่ยมันเป็นอกุศล ผมปล่อยเลยอาจารย์พอผมปล่อยเสร็จปุ๊บ มันก็หายไปอ่ะพอหายไปผมเดินไปสักพักมาอีกแล้วหมามาอีกแล้ว
อ๋อ
แล้วมันก็พอผมไม่ไปสนแต่ผมรู้ไวไงอาจารย์
อ่า
พอรู้ไวปุ๊บผมปล่อยปุ๊บมันก็หายไป
อ่า
พอหายไปคราวนี้มันมาเป็นภาพ
อ่า
ผมก็ปล่อยอีกปล่อย
อืม
คราวนี้ผมก็เดินยาวเลยอาจารย์มันก็ไม่เกิดขึ้นเลยจนกระทั่งมาเจออาจารย์ยืนรับบาตรอยู่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อ ก็ดีได้เรียนรู้กับเขา
ครับ
เขาจะปล่อยได้เร็วขึ้น จริงๆพอรู้แล้วเขาก็ปล่อยแล้วล่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับอาจารย์พอรู้ปุ๊บจิตมันจะปล่อยเลยมันจะปล่อยเลยเพราะว่า
ใช่
จิตเนี่ยเขาเรียกว่ามันรู้แล้วไงครับ
อ่า
แต่ถ้ามันไม่รู้เนี่ยโอ้มัน จะปรุงแต่งมันจะเป็นโทสะอยู่ในนั้นน่ะอาจารย์
ใช่ใช่ มันเอาเรื่อง อดีตมาคุย
ครับ
มาฟุ้ง
ครับ
มาคิดนึกปรุงแต่ง แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นจริง <laughs> แต่พอเรารู้มันแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
ครับ
มันเป็นเรื่องคิดนึกปรุงแต่ง
ครับ
ของจริงอ่ะเนี่ยเสียงที่มาได้ยินเนี่ยของจริง
ใช่ครับและที่
ไม่ต้องคิดนึกปรุงแต่ง
ครับและที่กำลังเดินอยู่เนี่ย
หรือว่ากำลังเดินอยู่เนี่ยต้องคิดนึกปรุงแต่งไหม
ไม่ครับ
เนี่ยธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้แหละก็มาเรียนรู้ของจริง
ครับ
ที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่าของจริงอ่ะ
นิ่งนิ่งเป็นใบ
มันนิ่งเป็นใบ้
ใช่
แต่ที่พูดได้มันไม่ใช่ของจริง ก็มาเรียนรู้ทั้งสองอย่างนี่แหละ
ครับ
และอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียนรู้หนังใบ้เนี่ย
ครับ อาจารย์
แล้วมันจะหยุดคิดนึกปรุงแต่ง
ครับอาจารย์ครับแต่กำลังของกุศลเนี่ย ที่ผมเกิดวันเนี้ยมันแรงกว่าอกุศลนะอาจารย์
แต่ว่า ไอ้ที่ไปเกิดปีติตัวนี้นะ
ครับครับ
มันเกิดก่อนที่จะเกิดปีติอ่ะ
มันเกิดโสมนัสก่อนอาจารย์
มันคิดนึกปรุงแต่ง
ครับครับ
ต้องเรียนรู้ตอนที่มันคิดนึกปรุงแต่งด้วย
ครับครับอาจารย์
ทางกุศลและอกุศลมันเกิดจากการคิดนึกปรุงแต่ง
ใช่ใช่อาจารย์
แต่ทีนี้ไปเกิดปีติแล้วแต่ปรุงแต่งอ่ะมาก่อนไม่รู้
อ๋อครับอาจารย์
แล้วก็โทสะก็คิดนึกปรุงแต่งแล้วก็มาแบบนั้นอ่ะแล้วก็รู้
อ๋อ ครับครับ
ก็เรียนรู้ทั้งสองอย่างนี้แหละ
อ๋อครับอาจารย์
ทั้งกุศลอกุศลมันเกิดจากการคิดนึกปรุงแต่ง แล้วก็ กุศลที่ไม่เกิดจากการคิดนึกปรุงแต่ง
ก็มีด้วยเหรออาจารย์
เอาอย่างที่ท่านเอถวายทานแล้วบอกว่าเกิดโสมนัสนั่นไง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องคิดนึกปรุงแต่งไหม
ไม่ต้องเลยครับ
นั่นเนี่ยไม่ต้องคิดนึกก็
เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเลยครับ
อย่างนี้แหละ
อ๋อ
มันต้องเรียนรู้ทั้งสองอย่างทั้งคิดนึกปรุงแต่งแล้วไม่ต้องคิดนึกปรุงแต่ง
ไม่คิดนึกปรุงแต่งอ๋อ
ครับ เพราะกุศลน่ะ มันไม่จำเป็นต้องคิดนึกปรุงแต่งหรอก มันเช่นเวลาวิปัสสนาเกิดอะ
ครับ
ความรู้สึกตัว ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นปรมัตถ์
มันก็เป็นกุศลนะเหมือนเนี่ย
กุศลสิ
เหมือนตอน
กุศลไม่ใช่กุศลธรรมดาด้วยนะเป็นมหากุศล
เหมือนตอนที่ผมบอกอาจารย์ว่าทำไมโอ้โหจิตผมแบบ ร่าเริงแจ่มใสมากเลยแล้วก็เกิด
นั่นสิมันต้องคิดนึกปรุงแต่งไหม
ไม่ต้องแล้ว
นั่นแหละมันก็ให้เรียนรู้อย่างนี้แหละ
อ๋อ อืม
ตอนคิดนึกปรุงแต่งแล้วเกิดโสมนัสก็ให้รู้อีกนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ดีไม่ถูกไม่เอานะ รู้ทั้งสองอย่างนี่แหละ แล้วมาเรียนรู้กับที่ไม่ต้องคิดนึกปรุงแต่งบ้าง
ครับ
อย่างนี้
โอ้
แล้วก็เกิดโสมนัส
อาจารย์พูดแบบผมเห็นภาพชัดเจนเลยเพราะว่า
นะฮะ มันต้องเห็นตรงนี้ครับเห็นความต่างกัน
วันที่ผมเดินไปกับอาจารย์เนี่ยผมจำได้ตอนที่อาจารย์พูดจนกระทั่งผมเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์บอกแล้วจิตมันก็เกิดปีติเกิดแบบ เกิดขึ้นนะอาจารย์
ใช่ก็เรียนรู้กับเขา
ครับ
เรียนรู้ทุกกระบวนท่า
ที่ผมบอกว่าจิตผมร่าเริงมากเลย
ใช่เนี่ยฮะ เกิดจากการคิดนึกก็ได้ ไม่เกิดจากการคิดนึกก็ได้ ตอนให้พรเนี่ย
ครับอาจารย์
ถือว่าการให้พรเป็นการแสดงธรรม
ครับ
ต้องแสดงธรรมแก่คนที่กำลังยืนอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่มันมี ที่ให้พรที่แสดงธรรมตรงนี้ก็ถือต้องเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า
ครับอาจารย์
ของพระปัจเจกพุทธเจ้า อย่างเงี้ย แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าของพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพวก เป็นเพศเรียกว่าเกจิอาจารย์ที่กล่าวมาทีหลังเช่นบทภวตุศัพท์
ครับครับ
ตรงนี้นั่งก็ได้ยืนก็ได้
อ๋อ
มีบทภวตุศัพท์อยู่
แล้วสัพพะพุทธานุภาเวนะอาจารย์
อันนั้นเป็นอยู่ในบทของ รัตนัตหรืออะไรก็ให้พรแบบ รู้สึกจะเป็นของพระพุทธเจ้านะ
อ๋ออันนี้ต้องยืนใช่ไหมครับ
แต่ว่าบทภวตุศัพท์เนี่ยไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าแสดงไว้
อ๋ออันนี้นั่งก็ได้ยืนก็ได้ใช่ไหมครับ
นั่งก็ได้ยืนก็ได้แต่ในกรณีโยมเขานั่งก็ใช้บทภวตุศัพท์ได้
อ๋อ
นะ
อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นเขานั่งปุ๊บเราก็เปลี่ยนบทเลยใช่ไหมอาจารย์
เปลี่ยนบทไปไม่เราไม่ได้แสดงธรรม และอีกกรณีหนึ่งถ้าไปสององค์
อ๋อ ครับครับ
ถ้าผมไปกับท่านท่านยืนผมก็ยืน
ครับ
ผมก็แสดงธรรมกับท่านได้
อ่า
เคยคิดแง่นี้ไหม ผมเคยไปกับมหาบุญมี
ครับ
แล้วก็ผมก็ให้บทเนี่ยยถาสัพพีนี่แหละ
ครับ
และแม้แต่ว่าโยมมีหลายคนแต่มีคนหนึ่งที่ยืน
เราก็ ระลึกไปที่คนนั้น
และนอกจากนั้นเขานั่งเราก็แสดงธรรมให้คนที่ยืนอยู่
อ๋อ
ลักษณะอย่างนี้นะ
ครับครับ ครับ
นี่เป็นแง่มุม
ผม ครับ
<laughs> การแสดงธรรม
อ๋อผมจำ
กับคนที่กำลังยืนอยู่
อ๋อถ้าเกิดว่าเขานั่งเนี่ยอาจารย์เราให้เขาวัตถุศัพท์ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ก็ให้ได้ บทเนี้ยผมก็เคยเรียนรู้อยู่ว่า ถ้าหากว่าเขานั่งเขาไม่ยอมยืนนะ เราจะให้บทไหนดีเนี่ยก็ใช้บทเนี้ยบทภวตุศัพท์เนี่ยแหละ
อ่า ใช่ แล้วมีบทอื่นอีกไหมครับอาจารย์
รู้สึกก็จะมีบทนี้แหละบทเดียว
อ๋อ ครับครับ ถ้างั้นผมจะได้ให้อาจารย์เพราะว่าจะมีโยมที่ใส่บาตรเรา
เพราะบางทีบอกโยมหลายครั้งแล้วโยมเขายังนั่งเหมือนเดิม
ครับ
เราต้องเปลี่ยนบทใหม่
ครับ ก็
นะ
โยมคนที่ใส่บาตรเราทุกวันน่ะอาจารย์ที่บ้านไกลๆอ่ะถ้าเกิดเป็นผู้ชายอ่ะ
อ่า
เขาจะชอบนั่งอาจารย์
อ่า
ผมบอกให้เขายืนเขาก็ยืนอยู่พักหนึ่งช่วงหลังนี่เขานั่ง
อ่า ก็เนี่ยใช้บทวัตถุศัพท์นี่แหละ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
อ่า
ถ้าอย่างนั้นผมจะได้ใช้บทนี้ถ้าเจอเขาอะอาจารย์
ใช่
คราวนี้ก็วินวินทั้งพระทั้งโยม
อ่า
อ๋อได้ครับอาจารย์
จิตคิดจะไป รู้ได้ไหม
รู้ครับอาจารย์
<laughs> มีจิตคิดจะไปแล้วใช่ไหมรู้แล้วนะ
ครับ ครับค่อนข้างจะเด่นชัดด้วยอาจารย์
มันมีการคิดนึกไหม
มีครับ
มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้
มีบางวันก็ไม่มีอาจารย์ บางวันแค่มันเหมือนกับรู้สึกอะอาจารย์ขึ้นมา
เป็นแค่ความรู้สึกอ่ะ
ครับขึ้นมาแล้วมันก็หายไปแล้วผมก็หยิบปิ่นโตเลย
นั่นแหละ
ทันทีเลยอาจารย์
นั่นแหละคือมันมีทั้งคิดนึก
ครับ
มีทั้งไม่ต้องคิดนึก
ครับแต่ถ้าคิดนึกเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูป
เป็นมโนภาพ
เป็นมโนภาพที่กุฏิอาจารย์ว่า
อ๋อ
แล้วเราก็มีความว่าเราอยากจะกลับ อัน
ตัวนั้นเกิดจากการคิดนึกนะมโนภาพตัวนั้น
ครับ อันนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจารย์
แต่กับที่รู้สึก
ครับ
แล้วก็รู้ไม่ต้องมีมโนภาพ
มีเป็นครับอาจารย์เป็นบ่อยด้วยมันเหมือนมันแวบขึ้นมานะอาจารย์
นั่นแหละแค่แวบเดียวนั่นแหละแค่รู้สึกรู้
พอมันแวบปุ๊บผมก็หยิบปิ่นโตเลยอาจารย์
เนี่ยคือให้รู้ว่าที่เกิดมโนภาพก็เกิดจากการคิดนึก
ครับ
ปรุงแต่ง
ครับ
แล้วก็วาดมโนภาพ
ใช่ครับ
แต่ตรงที่รู้สึกรู้เนี่ยจะไม่มีมโนภาพอะไร
ใช่ครับโอ้อาจารย์
นะ
อะไรที่มันแวบแวบ เนี่ยมันเห็นยากนะอาจารย์
นั่นแหละแค่รู้สึกรู้เท่านั้นแหละเหมือนกับการที่มีความรู้สึกตัวนะแต่แตะพิ้วๆหมิ่นๆหลุดง่ายแบบนั้นเลย
ครับ
แค่รู้สึกรู้เท่านั้นแหละ
อืม
แต่ถ้ามีการคิดนึกอยู่ก็เลยจากตรงนี้ไปแล้ว
ครับครับ
มันเป็นเรื่องของบัญญัตินะแต่สภาวะของมันนะความรู้สึกตัว
อ๋อ ครับ
มันเป็นปรมัตถ์
อืม
ต้องเรียนรู้ทั้งบัญญัติรู้ทั้งปรมัตถ์
ครับ
อ๋อน้องหญิงมาแล้ว
<laughs>
เนี่ยพอเห็นน้องหญิงปั๊บมันก็เห็นเลยไม่ต้องไปคิดนึกอะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วชื่อบางทีมันขึ้นมาด้วยถ้าเราเคยรู้จักชื่อ
ขึ้นขึ้น ขึ้นครับอาจารย์
แต่ถ้าหากว่าเห็นแต่ รูปร่างลักษณะหน้าตาแล้วก็แค่นั้นแหละไม่ต้องมีชื่อก็ได้
ครับ
นึกกับรู้สึกก็ต่างกันอย่างนี้แหละ
ใช่ครับอาจารย์
ไม่ต้อง
ความรู้สึกมันแวบเดียวอะอาจารย์แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยแล้วมันก็
ใช่
หายไปเร็วด้วยอาจารย์
นะฮะ ก็แค่แวบเดียวนี่แหละแล้วเดี๋ยวมันก็มาอีกแวบหนึ่งมาใหม่
ครับ
เห็นไหมฮะ
ลูกแมว เข้าไปหลบที่ประตูอาจารย์เห็นลูกแมวไหมครับ
ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแอบอยู่ข้างประตู
ตอนเนี้ยอาหารน่ะผมว่าต้องให้
อ๋อกลัวเนี่ยหนีเลย
ผมต้องให้เขาเป็นสองเท่าอะอาจารย์
เหรอ
เพราะว่า
ต้องให้เขาหากินเองบ้าง
<laughs> ไม่เป็นไรอาจารย์
เพราะถ้าหากว่าเราเอามาให้เขาบ่อยๆเดี๋ยวก็หากินไม่เป็น
อ๋อครับ
ให้เขาหากินเองบ้าง เห็นไหม มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ รู้สึกจะเป็นอดีตของพระอนุรุทธเถระและท่านเอาลาไปค้าขาย
ครับ
และเสร็จแล้วขากลับไอ้ลาตัวผู้ของท่านก็ไปติดกับลาตัวเมียไม่ยอมกลับ
อ๋อ ติดสัตว์
แล้วก็บอกให้กลับก็เท่าไหร่ก็ไม่กลับ
ครับ ครับ
ตีเท่าไหร่ก็ไม่ยอมแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันกลับไปบ้าน แล้วเดี๋ยวฉันจะหา
หาเมียให้
เมียให้ แต่ไม่ได้กำหนดเวลาว่าจะหาได้เมื่อไหร่
ครับ
แล้วก็หลายวันต่อมาลาตัวผู้ก็ไม่เห็นเจ้านายเราหาลาตัวเมียมาให้สักทีหนึ่ง
หาเมีย ครับครับ
แล้วเจ้านายก็บอกว่าฉันนะให้อาหารแกเฉพาะมื้อเดียวนะ ส่วนอาหารของเมียแกต้องหาให้เองนะ
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
แล้วก็ไอ้ลาตัวผู้ก็เลยเศร้าใจเลยแหม
ครับ
จะมีเมียทั้งทีก็ต้องหาอาหารให้เมีย
หาอาหารให้
แล้วตัวเองก็ต้องอาศัยคนอื่นเขา
ครับครับ
จะไปหากินเองก็ไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
อาจารย์พูดเหมือนความคิดผมเลยความคิดผมอะผมเห็นนั้นปกติอะผมจะให้แค่ช้อนเดียวแต่ผมเห็นเข้ามากันทั้งครอบครัวผมก็เลยเพิ่มให้
อ่า อ่า อ่า
เผื่อทั้งบ้านเลยอาจารย์
อ่าก็ได้แต่ว่าให้หากินเองบ้าง
ครับ
นะฮะก็เขามีลูกอ่ะต้องให้หาแม่ต้องเป็นคนหาเลี้ยงมาลูกมั่ง เราไม่ใช่หาเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูกไง
<laughs> ไม่เป็นไรอาจารย์มันเป็นส่วน
<laughs> เอาเท่าที่มีนะ
ครับเป็นส่วนของกุศล
อันนี้ถ้าเกิดมันไม่มีก็เอาไปหากินเองเถอะ
ครับอาจารย์ครับขอกราบ
นะ โมทนาสาธุ ออกดอกแล้ว ดอกสีม่วง